สวัสดีครับ FC ที่เคารพรักทุกท่าน เมื่อนี้พ่อน้อยกะสิมาคำนวณสูตรเลขเด่นล่าง 3 ตัวมา 1 ตัว เมื่อนี้พ่อน้อยกะสิได้คำนวณให้เป็นสองสูตรเนาะครับเนาะ สองคลิปเนาะ คลิปนี้อีกสูตรหนึ่ง คลิปหน้าอีกเป็นสูตรหนึ่งเนาะครับเนาะ อาจจะเป็นสูตรเก่าครับ คลิปที่สองสำหรับมื้อนี้ครับ คลิปนี้ที่เป็นคลิปแรกเนาะครับเนาะ คอยติดตามพ่อน้อยไปเรื่อยนะครับเด้อ สำหรับ FC บางคนก็อยากได้ เพิ่นว่าอยากเห็นเลขเด่นพ่อน้อย ว่าได้ตัวใดเนาะครับเนาะ ได้ตัวใดแน่ เพิ่นว่าก็สิมาลงให้เพิ่นเบิ่งครับมื้อนี้ว่ามีจักสูตร สูตรเลขเด่นล่างก็มีอยู่ทั้งเบิดก็มีอยู่สามสูตรเท่านั้นน่ะเอง บ่มีหลายครับ บ่หลาย บ่เอาหลายครับ เอาหลายมันก็บางทีก็หลายสูตรเกินกับพลาดก็มีครับ มันมั่วครับ หลายเกิน เอาพอดีพองามครับ เอาก่อนอื่นก็พ่อน้อยขอฝากคำเตือนก่อนนะครับเนาะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หลังจากที่เบิ่งคำเตือนไปแล้วก็มาคำนวณกันเลยครับ พ่อน้อยก็สิเอาเริ่มจากงวดที่รางวัลที่ 1 เพิ่นออก 0 เดี๋ยวนะครับเด้อ มันอยู่นอกกล่องเนาะ ลืม งวดที่ออก 098597 เลขล่างออก 57 นะครับเนาะ เอามาคำนวณครับ เลขล่างออก 57 เริ่มตั้งงวดนี้แหละครับ เอามาคำนวณครับ ก็ไปเบิ่งกันเลยครับ เราก็เอาหลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นบวกกันสามเทื่อนะครับเนาะ หลักหมื่นบวกกันสามครั้งครับ แล้วก็หลักสิบบน แล้วก็หลักสิบล่างนะครับ แล้วก็บวก 5 คงที่นะครับเนาะ บวกกันเลยครับ งวดแรก 9 คูณ 3 นะครับเนาะ ก็เป็น 27 นะ 9 3 27 ก็ได้ 7 นี่ 9 3 27 7 บวก 9 นะครับบัดนี้ เอาตัวหลังบวกต่อเลยครับ 7 บวก 9 ก็เท่ากับ 16 เฮาก็ได้ 6 ครับ 6 บวกอีก 6 บวก 5 ก็เป็น 11 นะครับเนาะ 6 บวก 5 ก็เป็น 11 เฮาก็เอาเลข 1 ครับ มาบวก 5 คงที่ครับ 1 บวก 5 ก็เท่ากับ 6 เฮาก็นับไปเลยครับ 6 7 8 เลขเด่นล่างของเฮาก็ออก เลขล่างออก 07 นะครับเนาะ เลขล่างออก 07 เลขเด่นล่างเฮาก็มีเลข 7 นะครับเนาะ นี่ เลข 7 เดิน นี่ครับ เลข 7 มาล่างนะครับเนาะ วันนี้งวดต่อมานะครับเนาะ งวดต่อมา ก็เอาหลักหมื่นครับ หลักหมื่นครับ หลักหมื่นบวกกันสามครั้ง ก็คือเลข 6 นะครับ 6 3 18 ครับ คูณให้ 6 ใส่วิธีคูณเลยครับ เพราะว่ามันสามตัวเนาะ คูณสามเทีย 6 3 18 ก็ได้ 8 8 มาบวก 5 เลยครับ เพราะว่า 0 ไม่มีค่า 8 บวก 5 ก็เป็น 13 แล้วครับเนาะ เป็น 13 เฮาก็เอาเลข 3 มาวางครับ ก็นับเลย 3 4 5 นะครับเนาะ 3 4 5 วันนี้เลขล่างงวดต่อมา เลขล่างงวดต่อมาเพิ่นก็ออก 03 แล้วครับเนาะ เลขเด่นเฮาก็เด่นล่างมา เลข 3 ครับ ตัวเลขเด่นล่างเฮา นี่ครับ มาเลข 3 งวดต่อมาอีกนะครับเนาะ งวดต่อมาอีก เฮาก็เอาหลักหมื่นคือเก่าแล้วครับ 3 บวก 3 บวก 3 3 3 เป็น 9 เฮาก็เอาเลข 9 เนาะครับ 9 มาบวก 6 นี่ 9 บวก 6 ก็เป็น 15 นะครับเนาะ 9 บวก 6 ก็เป็น 15 ก็ได้ 5 0 บ่มีค่าอีกแล้วครับ ตัวที่บวกทางหน้า 5 บวก 5 ก็เป็น 10 ก็ได้ 0 ครับ นับ 0 1 2 ครับ งวดต่อมาเลขล่างเพิ่นออก เลขสลากกินแบ่งล่างเพิ่นออก 10 เนาะครับเนาะ เลขเด่นล่างของเฮาก็ติดสองตัวครับ นี่ครับ 10 เลยครับ 10 ติดสองตัวเลยครับ 10 ส่วนมากมันก็สิเดินเป็นหลักหน่วยเนาะครับเนาะ เป็นส่วนใหญ่ แต่ว่าผมเห็นมันเดินดี แม่นมันสิหลุดจากหลักหน่วย แต่ว่ามันก็มาเข้าหลักสิบ ก็บ่ถือว่าหลุด เพราะว่าเฮ็ดเป็นเลขเด่นเนาะครับเนาะ บ่ได้เฮ็ดเป็นสูตรปักหลักครับ บัดนี้งวดต่อมาเนาะครับเนาะ งวดต่อมา เฮาก็เอาหลักหมื่นคือเก่าครับ หลักหมื่นก็คือเลข 7 เลข 7 ครับ 7 3 21 เนาะครับเนาะ นี่เฮาก็ไล่ไปเลยครับ 7 คูณ 3 นี่ครับ 7 3 21 เราก็ได้ 1 แล้วก็ 1 ก็มาบวก 1 หลักสิบบนนะครับ 1 ก็มาบวก 1 ก็เป็น 2 2 ก็มาบวก 1 ก็เป็น 3 3 ก็คือหลักสิบล่าง 3 บวก 5 ก็เป็น 8 นี่ครับ นับไปเลยครับ 890 นะครับเนาะ 890 เลขล่างงวดต่อมาออก 58 นะครับเนาะ ออก 58 เลขเด่นล่างของเฮาก็มาอีกคือเก่าครับ เดิน ถ้าเพิ่นมักเดินหลักหน่วยเนาะ สำหรับงวดต่อมาอีกครับบัดนี้ งวดต่อมาเฮาก็นี่ครับ หลักหมื่นเนาะครับเนาะ หลักหมื่นที่เพิ่นออกรางวัลที่ 1 เนาะครับ แล้วก็หลักสิบครับนี่ หลักสิบ แล้วก็หลักสิบบน แล้วก็หลักสิบล่างครับ แล้วก็มาบวก 5 คงที่เนาะครับเนาะ เฮาก็บวกไปเลยครับ 9 3 27 เราก็เอาเลข 7 7 ตัวหลังนะครับ 7 มาบวก 1 ก็เป็น 8 8 ก็มา 8 ก็มาบวก 5 ก็เป็น 13 ได้ 3 3 บวก 5 ก็เป็น 8 นี่ครับ 3 บวก 5 เป็น 8 เท่ากับนับได้ตัวเก่าครับ งวดที่แล้วนี่ 890 งวดต่อมาเลขออก เลขล่างออก 09 นะครับ 09 เลขเด่นล่างเฮาก็มาเลข 9 นะครับเนาะ เลข 9 ก็มาหลักหน่วยล่าง งวดต่อมาครับบัดนี้ งวดต่อมา ก็เอาเลข 5 บวก 5 บวก 5 ก็เป็น 15 ก็ได้ 5 5 บวก 4 ก็เป็น 9 นะครับเนาะ 9 นี่ครับ มานี่ก็ 9 บวก 5 ก็เป็น 14 นะครับเนาะ 9 บวก 5 ตัวนี้บ่มีค่า 9 บวก 5 ก็เป็น 14 ก็ได้ 4 4 5 6 เลขล่างงวดต่อมาอีกครับ ออก 06 นะครับเนาะ ออก 06 เลขเด่นล่างของเฮาก็นี่ครับ ติดหลักหน่วยคือเก่าครับ ส่วนมากมันสิเดินอยู่ที่หลักหน่วยเป็นส่วนใหญ่นะครับเนาะ ติดเลข 6 อีกครับนี่ เด่นล่างเราเดินต่อครับ บัดนี้งวดต่อมานะครับเนาะ งวดต่อมาก็ได้เลข 5 คือเก่าแล้วครับ หลักหมื่นครับ 5 3 15 ก็ได้ 5 นะครับเนาะ 5 บวก 1 ก็เป็น 6 6 บวก 5 ก็เป็น 11 ก็ได้ 1 นะครับ นี่เอามาตั้งใส่แล้วครับ ตัวนี้ก็บ่มีค่าคือเก่าครับ นับต่อ หนึ่ง สอง สาม ครับ บัดนี้ หนึ่ง สอง สาม บัดนี้สลากกินแบ่งรัฐบาลเลขล่างเพิ่นประกาศออก 02 นะครับ งวด 02 เลขเด่นล่างเฮาก็มาเลข 2 ครับนี่ มาหลักหน่วยล่างอีกคือเก่าครับ นี่ เดินต่อครับ วันนี้งวดต่อมาอีกครับ บัดนี้ หลักหมื่นก็คือเลข 1 นะครับเนาะ งวดที่ออกล่าสุดครับ งวดที่ออกล่าสุดที่ออก 92 นะครับ นี่นะครับเนาะ แล้วก็บวก 9 บวก 0 บวก 5 ครับ 1 คูณ 3 ก็ได้ 3 9 บวก 3 ก็เป็น 12 นะครับ เฮาก็เอาเลข 2 มาบวกเลข 5 เลยครับ บ่มีค่าครับ เลข 0 ก็ได้ 7 ก็นับ 7 8 9 ครับ 7 8 9 เลขเด่นล่างเฮาก็เดินต่อครับนี่ เข้าหลัก 10 ล่างครับนี่ เด่น เป็นสูตรเด่นเนาะครับ บ่แม่นสูตรปักหลักนะครับ แต่จี้มันอาจสิเป็นปักหลัก แต่ว่าผมเอามาเฮ็ดเป็นเลขเด่นเนาะครับเนาะ เพราะว่ามันยังเดินอยู่ มันยังเดินเป็น เดินเข้าหลัก 10 อยู่ เฮาก็เอามาจับเป็นเลขเด่นต่อเลยครับ ก็คือเลขเด่นล่างเดินมาที่หลัก 10 ต่อ นี่ครับ ยังเดินดีอยู่ครับ สามตัว วันนี้สำหรับงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2565 เนาะครับเนาะ ว่าสิได้ตัวใด มาบวกกันเบิ่งอีกครับ 6 นี่ครับ เลข 6 ก็คือหลักหมื่นเนาะครับเนาะ หลัก 10 เพิ่นก็เป็นเลข 0 เนาะครับ หลัก 10 บน อันนี้คือหลัก 10 ล่าง นี่ครับ ที่ออก 92 นะครับ มาตั้งไว้กับบวก 5 6 6 3 18 เฮาก็ได้เลข 8 เลยครับ 8 มาบวก 9 8 บวก 9 ก็เป็น 17 นะครับเนาะ ก็เป็น 17 ได้ 7 7 มาบวก 5 7 มาบวก 5 ก็เป็น 12 นะครับเนาะ เป็น 12 เฮาก็ได้เลข 2 นะครับ 2 3 4 ครับ นี่คือเลขเด่นอีกสูตรหนึ่งของพ่อน้อยนะครับเนาะ สูตรเด่นล่างที่พ่อน้อยสิใส่ เหลืออีกสูตร สูตรที่ 3 นี่พ่อน้อยก็สิลงอีกคลิปหนึ่งนะครับ ในมื้อนี้มื้อเดียวกันนะครับ สำหรับผู้ที่มักคำนวณก็เก็บแคปหน้าจอครับ แคปหน้าจอเลยครับ สูตรเด่นล่าง 3 ตัวมา 1 ตัวครับนี่ ส่วนมากเพิ่นสิเดินอยู่ที่หลักหน่วยนะครับ ถ้าผู้ใดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พ่อน้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้พ่อน้อยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ